จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกห้า ที่ประชุมกสทช.มีมติ สามต่อสอง เสียง รับทราบการควบรวมกิจการระหว่างบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนหรือ ทรู และบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชนหรือ ดีแทค แบบมีเงื่อนไขหรือมาตรการเฉพาะเพื่อเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นสำหรับกรรมการกสทช.สองเสียงที่ลงมติเห็นชอบกรณีดังกล่าวประกอบด้วยนายแพทย์สรณะบุญใบชัยพฤกษ์ประธานกสทช.และนายต่อพงษ์เสลานนท์ส่วนกสทช.สองเสียงที่ไม่เห็นด้วยประกอบด้วยนายสุภัสสุภชลาไสยและนางพิรงรองรามสูตรขณะที่พลอากาศโทดอกเตอร์ธนพันธ์รายเจริญกสทช.งดออกเสียงเนื่องจากยังมีประเด็นปัญหาการตีความในแง่กฎหมายจึงยังไม่สามารถพิจารณาได้อย่างชัดเจนโดยจะขอทำบันทึกในภายหลังทั้งนี้เนื่องจากการลงมติที่ประชุมมีคะแนนเสียงเท่ากันดังนั้นประธานที่ประชุมได้ใช้อำนาจตามข้อ สี่สิบเอ็ด ของระเบียบกสทช.ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมกสทช.พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเสียงเป็นเสียงชี้ขาดขณะที่นายสมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ทีดีอาร์ไอ โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่ามติอัปยศของกสทช.ในการอนุญาตให้ควบรวม ทรู และ ดีแทค สำหรับผมแล้วการลงมติเป็นวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาของกสทช.ซึ่งยอมให้ ทรู และ ดีแทค ควบรวมกันโดยอ้างว่ากสทช.มีอำนาจในการห้ามการควบรวมเป็นมติอัปยศของเสียงข้างมากโดยแท้เนื่องจากเป็นมติที่กสทช.จงใจตัดอำนาจของตนไม่ทำหน้าที่ตามกฎหมายและก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนอย่างร้ายแรงเพราะทำให้ตลาดโทรศัพท์เคลื่อนที่ของไทยมีการผูกขาดมากขึ้นผลการศึกษาในภาพรวมโดยนักวิชาการไทยหลายสถาบันชี้ว่าราคาค่าบริการหลังควบรวมอาจสูงขึ้น สองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่ไม่มีการสมคบราคากันหรือฮั้วระหว่างผู้ประกอบการสองรายที่เหลืออยู่แต่หากมีการฮั้วราคากันอัตราค่าบริการอาจสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ จี ดี พี ของประเทศจะหดตัวลง ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับผลการศึกษาของที่ปรึกษาต่างประเทศของกสทช.เองที่ชี้ไปในทางเดียวกันว่าไม่ควรอนุญาตให้มีการควบรวม ผลการลงมติครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ ผมเองได้เคยคาดการณ์มาแล้วว่าจะมีการเล่นกลทางกฎหมายว่ากสทช.ไม่มีอำนาจห้ามควบรวม ตามที่ผู้บริหารสำนักงานกสทช.และกสทช.บางคนมีท่าทีชี้นำมาโดยตลอด แม้ว่าศาลปกครองกลางได้เคยพิจารณาในคดีที่เกี่ยวข้องแล้วว่ากสทช.มีอำนาจที่จะพิจารณาให้ควบรวมหรือไม่ให้ควบรวมก็ได้ ที่อาจจะแปลกใจอยู่บ้างก็คือมีกสทช.บางท่านไม่กล้าลงมติ ซึ่งอาจจะเกิดจากการกลัวความรับผิดชอบทางกฎหมาย เพราะหากลงมติไปว่ากสทช.ไม่มีอำนาจพิจารณาให้ควบรวม ก็อาจจะเป็นการกลับความเห็นของตน ซึ่งแต่เดิมกสทช.ทั้งองค์คณะเคยมีมติ สามต่อสอง ว่า กสทช.มีอำนาจในการพิจารณาอนุญาตให้ควบรวมหรือไม่ก็ได้ เมื่อครั้งที่ชี้แจงต่อศาลปกครองกลาง อย่างไรก็ตาม ผมไม่เชื่อว่าการไม่ลงมติครั้งนี้จะทำให้ท่านรอดพ้นจากความรับผิดชอบไปได้ ซึ่งหากมีการฟ้องร้องคดีว่าท่านปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ก็น่าสนใจว่ามีคำตัดสินออกมาเป็นบรรทัดฐานต่อไปอย่างไร ผมขอตำหนิกสทช.เสียงข้างมาก โดยเฉพาะผู้ที่มาจากตัวแทนผู้บริโภค และผู้ที่มาจากตัวแทนของผู้ส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพของประชาชน เพราะท่านทำให้ผู้บริโภคเสี่ยงต่อการถูกกลุ่มทุนผูกขาดเอาเปรียบ และประชาชนถูกลิดรอนสิทธิและเสรีภาพจากการมีทางเลือกที่ลดลง เช่นเดียวกัน ผมขอตำหนิกสทช.ท่านที่ไม่กล้าแม้แต่จะออกเสียงลงมติตามหน้าที่ ทั้งที่มีเวลาให้ศึกษาประเด็นทั้งหลายมานานพอ ผมอยากเห็นทั้งสามท่านนี้ลาออกจากตำแหน่ง แม้จะคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ ในขณะเดียวกันผมขอแสดงความชื่นชม กสทช.เสียงข้างน้อย คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุพัฒน์สุพัชลาไสยและศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิรงรองรามสูตร ที่ได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประชาชน และไม่อยู่ใต้อิทธิพลของกลุ่มทุนสำหรับประชาชนควรดำเนินการอย่างไรต่อไป ผมเคยกล่าวมาแล้วว่าคงมีแต่สำนึกของกสทช.และพลังการตรวจสอบของประชาชนและสื่อมวลชนเท่านั้นที่จะทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากการผูกขาดในตลาดโทรคมนาคมในครั้งนี้ไปได้ ในเมื่อกสทช.ไม่ให้แสดงให้เห็นถึงสำนึกต่อการทำหน้าที่ในการคุ้มครองประโยชน์ของประชาชน ผมคิดว่าประชาชนโดยเฉพาะองค์กรผู้บริโภคควรดำเนินการดังต่อไปนี้ฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลยกเลิกมติของกสทช.ที่ปล่อยให้มีการควบรวมกิจการ และขอให้ศาลกำหนดมาตรการคุ้มครองชั่วคราวอย่าให้มีการควบรวมก่อนมีคำตัดสิน ดำเนินการเพื่อฟ้องคดีต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าการที่กสทช.อนุญาตให้ควบรวมแล้วมีผลทำให้บริการโทรคมนาคมซึ่งเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานจะมีค่าบริการที่สูงขึ้นในอนาคตและเป็นภาระต่อประชาชนตามที่มีผลการศึกษาหลายชิ้นชี้ไว้ซึ่งจะทำให้การกระทำของกสทช.ขัดต่อมาตรา ห้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญทั้งนี้ในปัจจุบันศาลรัฐธรรมนูญก็กำลังพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับกิจการไฟฟ้า โดยอ้างมาตราเดียวกันอยู่ ร่วมมือกับองค์กรด้านต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ร้องเรียนให้ปปช.ตรวจสอบการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของกสทช.เรียกร้องให้ฝ่ายนิติบัญญัติโดยเฉพาะสสตรวจสอบกสทช.อย่างเข้มข้น และพิจารณาแก้ไขกฎหมายกสทช.ครั้งใหญ่เพื่อปฏิรูปกสทช.และสำนักงานกสทช.ให้มีความโปร่งใสและความรับผิดชอบต่อประชาชนรณรงค์ให้ประชาชนและผู้บริโภคแสดงออกโดยงดซื้อสินค้าและบริการจากกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทุนผูกขาด ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ ร้านกาแฟ อาหาร และอาหารสัตว์ อินเทอร์เน็ต ระบบการชำระเงินและกิจการอื่นๆ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ